หลวงพ่อสมหวังนะครับวัดสนามชัยอ่างทองนะครับนะเมตตาจุดเทียนชัย
วิคิตจิตตาคันตังพนันโต
นะเทียนชัยได้ถูกจุดแล้วนะครับ นะการเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่เถิงนะครับ วัดบ้านอาลัยอยู่ที่ศรีสะเกษนะ พระ ขุนแผนนะครับ เจ้าสัว8รอบนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ได้นั่งปกอธิษฐานจิตอยู่นะครับ
สันติเกยังมุนิวรวัจจนังสาธโวเมสุนันตุ อัมมาสวนการโรอายัมภทันตา อัมมาสวนการโรอายัม
สมเด็จพระอาจารย์เพียว
ธัมมสวนการโรอายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ครับตอนนี้นะหลวงปู่เถิงนะครับนะท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นะพระ ขุนแผนนะครับ เจ้าสัว8รอบ บ่วงนาคราชงูกินหางนะครับ
ตัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอัตเวสัญจตวา
ครับณพิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่เถิงนะครับ นะด้านหน้านะครับนะมีรูปเหมือนของ หลวงปู่หมุนนะครับนะหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะครับ เป็นอาจารย์ที่ทางหลวงปู่เถิงนะท่าน ได้ร่ำเรียนวิชานะครับ
นินามามิศิรสา อหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอา มิหังนมกาตานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว วินาศตุอาเสสโตสัมพุทเทนะวุตรังสเตอัตถจตาวิสสหัสเกวิสติสัตสหัสภิกขเวมาสิมาปฏิปทา
หลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับ
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านอาลัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับนานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
อุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค
พระ ขุนแผน เจ้าสัว8 รอบนะครับ บ่วงนาคราช งูกินหางครับ
มาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป มันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมา
ชิมาปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมพุทธายานิพพานายา
สังวัตติอิทัง
โอปรณภิกขเวทุกขังอริยสัจจังสาติปิทุกขาสราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโท
มานาสุปายา
สาปิทุกขังอปิเยหิสัมประโยโกทุกโขปิเยหิวิประโยโกทุกโขยัง
วิจัง
นรภาติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโข
ครับนะหลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนนะครับ วัด สนามชัยอ่างทองนะครับนะท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับ
ขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิตานัน ตัสหกตาตันตราตันตราวินันทินิเสยาติทังกามตัณหาภวตัณหา พระนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายาอเสสปิราคนิโรโธจาโค
ปฏินิสั
โอโมติอนารโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ อายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโกเสยติทังสัมมา
ทิฏฐิสัมมาสังกัป
โกสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา นะโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ
อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
นังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยะ
นะ ท่านดับเทียนชัยแล้วนะครับ
ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันสุสยมังคะเลอปันลังเกสีเสประทวิภุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตประโม
นะท่านดับเทียนชัยแล้วก็พรมน้ำพระพุทธมนต์นะ ครับนะหลวงปู่เถิงนะครับ นะ ท่านท่องคาถาแล้วก็พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กองวัตถุมงคลนะครับ
สุมังคลังสุภาพาตังสุโมติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินัง นังวาจากัมมังประทักขินังประทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตประทักขินาประทักขินานิกาตวานารบันตเท ปาทาคิเน
ครับนะ หลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนนะครับวัดสนามชัยอ่างทองนะครับท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับนะ พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับนะก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ พระขุนแผนเจ้าสัว8รอบนะครับหลวงปู่เถิงวัดบ้านอาลัยกันทรารมศรีสะเกษนะครับนะ วันนี้นะครับนะหลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนวัดสนามชัยอ่างทองเมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัยนะหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายหลวงปู่หมุนเมตตาดับเทียนชัยตอนนี้ท่านพรมน้ำมนต์ให้กับ
บุรพารสีพระพุทธคุณังบุรพารสี พระธรรมเมตังบุรพารสีพระสังฆานังสุขาโลกาพยังวิวันจเย สาพทุกสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสาพพตัวจังไรสัพพเคาะตัวนอกสัพพเคาะตัวในสาพเคาะตัวในขอให้กลายเป็นดีขอปีขอเดือนขอวันขอเที่ยงขอเดือนขอตายขอวันขอหายกลับกลายเป็นดีอภิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ยะสันติปัญญาสันติปัญญาสัพพะเส
ครับทีมงานนะสายบุญนะถวายปัจจัยนะครับ นะ ทีมงานสายบุญนะครับถวายปัจจัยนะ
สุขภาพแข็งแรงครับหลวงปู่ ไหนแล้วเนี่ย เล่มของลูก ถ่ายส่งให้ปู่กลับมา รุ่นต่อไป ตะกรุดศิวลีมหาลาภ